โอเคค่ะ วันนี้มาพบกับน้อง N'MOOK LINE PLay นะคะ โอเค วันนี้ก็จะมาสอนสอนทำอะไร สอนแก้แอปนะคะ แอปแอปหนึ่งนะคะ คือแอปนี้ แอปนี้ แอปนี้ โอเคนะคะ แอปเต้นสายย่อเนาะ ก็คือเราโหลดมาฟังเพลงเฉยๆนะ ก็ ก็แบบเออจะถ่ายวิดีโอแบบเออจะถ่ายวิดีโอน้องเต้นอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ใช่ปะเออ วันนี้เราจะมาสอนแก้แอปกันนะคะ ให้มันดีเหมือนเดิมนะคะ ก่อนแรกนะคะ เราก็กดไปที่ตั้งค่าเลย ตั้งค่าเขาอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ตั้งค่าเขาอยู่นี่ คือเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรหน้าจอใหม่ ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แล้วก็กดตั้งค่านะ แล้วก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน โอเค กดเข้าไปเลย อ่า แล้วก็เลื่อนขึ้นไป แล้วก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็กด กด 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 เดี๋ยวรอก่อน ถอนการติดตั้งเลยค่ะ ไม่ต้องลง ไม่ต้องเล่นแม่งมันเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ